การสำแดงความรักต่อคนอื่นกับสิทธิอำนาจเมื่อมันขัดแย้งกันเราควรจะทำอย่างไรดี อย่างกรณีนี้มีกรณีว่าคุณพ่อเป็นเจ้าของบริษัทคริสเตียนคนหนึ่งเป็นลูกของเจ้าของบริษัทมีลูกหนี้ที่พบกับภาวะล้มละลาย ลูกผู้เป็นคริสเตียนก็มีความรักของพระเจ้าอยากจะยกหนี้ให้กับคนนั้นเพราะสงสารเขาเหลือเกิน แต่ขณะเดียวกันคุณพ่อที่เป็นเจ้าของบริษัทก็อยากจะให้ดำเนินฟ้องร้องตามกฎหมายตามระเบียบไป ซึ่งคุณพ่อคงจะมีเหตุผลของคุณพ่อเอง ดังนั้นควรจะทำอย่างไรดี เราควรจะเชื่อฟังสิทธิอำนาจของคุณพ่อ หรือเราควรสำแดงความรักต่อคนนั้น โดยการยกหนี้ให้เขาไปเลย แน่นอนครับเรื่องนี้เราต้องเชื่อฟังสิทธิอำนาจของผู้เป็นเจ้าของ เหมือนกับสมมุติว่าถ้าผมเป็นคนขับรถให้กับประธานบริษัท ทีนี้ประธานบริษัทให้บอกเอารถไปทำแบบนี้ แต่ผมก็ไม่ชอบผมก็เอารถไปทำอีกแบบหนึ่งก็คงไม่เหมาะสม เพราะว่านี่ไม่ใช่รถของผมเป็นรถประจำตำแหน่งของประธานบริษัทนั่นนะทำนองเดียวกันในเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องหนี้สินนี้เนี่ยลูกเนี่ยเป็นแค่เปรียบเสมือนกับเป็นลูกจ้างคนหนึ่งแค่นั้นเอง ทรัพย์สินเนี่ยเป็นของคุณพ่อดังนั้น ลูกต้องทำตามคำสั่งของคุณพ่อ แต่การที่ลูกต้องไปทำตามคำสั่ง แล้วก็ต้องไปฟ้องร้องลูกหนี้ที่เบี้ยวหนี้นั้นเนี่ยเป็นการไม่ทำโดยความรักหรือเปล่าอันนั้นไม่ใช่ เราแค่เป็นคนที่อยู่ในสิทธิอำนาจใต้สิทธิอำนาจแล้วก็ทำตามคำสั่งในสิทธิอำนาจนั้น แต่ขณะเดียวกันในระหว่างที่เราไปฟ้องร้องเขาหรือไปดำเนินการเนี่ยเราสามารถทำด้วยความรักนะครับได้มีช่องทางใดอธิษฐานขอพระเจ้าสอนเราว่าเราจะปฏิบัติต่อคนนั้นอย่างเหมาะสมด้วยความรักให้เขาเห็นความรักของพระเจ้าความอ่อนโยนแต่ขณะเดียวกันก็ขอพระเจ้าช่วยให้เขาเข้าใจเราว่าเราก็ทำตามคำสั่งเนาะเพราะว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจในเรื่องนี้ ดังนั้นสิทธิอำนาจก็ต้องเชื่อฟัง แต่ขณะเดียวกันในการเชื่อฟังสิทธิอำนาจนั้นเนี่ยเราสามารถทำด้วยความรักของพระเจ้าได้ แล้วก็ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราว่าเราจะทำอย่างไรดีในการดีลกับลูกหนี้เนี่ยให้เขาเห็นความรักของพระเจ้า แม้เราต้องทำตามคำสั่งก็ตาม